สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกับพอดแคสต์ในหัวข้อเรื่องระบบ ไอ ที กับธุรกิจ SME ต้องบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันเองอาจจะไม่เอื้อให้ทำธุรกิจ SME หรือ Startup มากนัก แต่ต้องบอกว่าอย่างนี้เรายังต้องอยู่กับมันไปอีก ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่เราเริ่มต้นทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็น SME หรือธุรกิจที่เป็น Startup นั้น เราก็ต้องมีเริ่มวางแผนธุรกิจถูกไหมครับ เพื่อที่จะเติบโตเพื่อที่จะต่อยอดไปได้ในอนาคต ดังนั้นเนี่ยในพอดแคสต์นี้เราจะพูดถึงเรื่องของการวางระบบ Information Technology หรือในเรื่องของ ไอ ที เนี่ยเพื่อมาช่วยให้ธุรกิจ SME หรือ Startup เนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แล้วต้องมีเงื่อนไข แล้วต้องมีระบบอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อที่จะช่วยให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตได้ แล้วก็เริ่มต้นได้ทันทีสำหรับการวางระบบ ไอ ที หรือวางระบบ Infrastructure เพื่อที่จะรองรับธุรกิจของเราเนี่ย เริ่มต้นเราต้องวางแผนระบบวางแผนธุรกิจของเราก่อนว่า ระบบของเราเนี่ยจะให้บริการใคร แล้วสินค้าที่เรามีในมือหรือบริการที่เรามีในมือเนี่ยจะตอบสนองกับลูกค้ายังไงได้บ้าง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สินค้าเราอาจจะมีเป็นสต็อกเป็นโกดัง เอ๊ะ แล้วเราจะให้ผู้ค้าเนี่ยหรือว่าผู้สนใจเนี่ยซื้อสินค้าเราจากช่องทางไหน ผ่านแอปพลิเคชันบน mobile ไหม หรือว่าผ่านระบบที่เป็นเว็บไซต์ อันนี้เราต้องคิดตั้งแต่ต้น เพื่อที่จะกำหนดทิศทางของระบบ ไอ ที ว่าเราจะตอบสนองธุรกิจ แล้วสามารถที่จะขยายตัวในอนาคตเนี่ยแบบไหนได้บ้าง ดังนั้นขั้นตอนแรกก็คือกำหนดความต้องการของระบบก่อนนะครับ ว่าเราจะขายใคร เราจะเริ่มวางแผนยังไง มันต้องมีขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนแรก แน่นอนครับ ถ้าแผนธุรกิจชัดเจนแล้ว กลุ่มลูกค้าเนี่ยชัดเจนเรียบร้อย เราเนี่ยต้องมาดูว่าระบบของเราเนี่ยจะวางไว้แบบไหน ขอแยกเป็นสองประเด็นแบบนี้ละกัน ระบบที่เหมาะกับ SME และ Startup ในช่วงแรกๆ เราแนะนำเป็นระบบ Cloud Service พอเป็นระบบ Cloud Service เองเนี่ย เราไม่ต้องเตรียมอะไรในฝั่งของ Infrastructure ใน Infrastructure นั้นมีอะไรบ้าง ก็จะมีพวก Server มีระบบ Web Application ระบบ Database นะครับ ถ้าเราไปใช้ระบบที่เป็น Public Cloud ไม่ว่าจะเป็น เอ ดับเบิลยู เอส Azure Huawei Google Cloud นะครับ พวกเขามีการ provide ในเรื่องของ Infrastructure ให้เราเรียบร้อยแล้ว เราแค่เอาในเรื่องของซอฟต์แวร์ไปติดตั้งแค่นั้นเองเพื่อที่จะให้บริการ ดังนั้นเนี่ยความเร็วของและก็ความง่ายในการบริหารจัดการเนี่ยในช่วงเริ่มต้นของธุรกิจ SME หรือระบบที่เป็น Startup เนี่ยก็แนะนำไปที่ระบบของ Cloud Service เลย อีกรูปแบบหนึ่งก็คือระบบที่เป็น On Premise ก็คือเจ้าของ SME เจ้าของ Startup ดูแลระบบด้วยตัวเอง เอาเซิร์ฟเวอร์ เอาเว็บแอปพลิเคชัน เอาฐานข้อมูลมาดูแลเองที่องค์กร มาดูแลเองที่หน่วยงานเพื่อที่จะให้บริการดูแลด้านความปลอดภัยต่างๆ ข้อมูลอยู่ที่เรานะครับ ไม่ค่อยต้องห่วงว่า เอ๊ะ ระบบคลาวด์จะโดนโจมตี ระบบคลาวด์จะโดนแฮ็กหรือเปล่า หรือล่มไปหรือเปล่า เราดูแลเองเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ ช่วงเริ่มต้นอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับเพราะระบบ SME Startup เองเนี่ยฐานลูกค้าอาจจะยังไม่เยอะนะครับการลงทุนที่สูงสำหรับระบบที่เป็น on premise วาง infra เองเนี่ยใช้เงินทุนสูงกว่านะครับดังนั้นเองเนี่ย มันไม่ผิดนะที่เราจะวาง infra หรือวางโครงสร้างด้วยตัวเองแต่แน่นอนครับในช่วงเริ่มต้นแนะนำแบบนี้ละกันระบบคลาวด์เนี่ยเหมาะสมมากกว่าจนถึงช่วงเวลาหนึ่งธุรกิจเดินหน้าไปได้ดี Business บริการต่างๆผู้ใช้งานเยอะขึ้นค่อยมามองหาระบบที่เป็น Infrastructure ของตัวเองถัดมาเราต้องมีในเรื่องของคนที่จะมาบริหารจัดการเพราะทุกระบบไม่ว่าจะอยู่บนคลาวด์ก็ดีหรืออยู่บน On Premise ก็ดีเราต้องมี ไอ ที Operate หรือว่า ไอ ที Admin ที่คอยบริหารจัดการให้ระบบสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ตลอดเวลาให้บริการได้โดยที่ไม่ล่มไปก็อาจจะต้องมองหา ไอ ที Support หรือ ไอ ที Service ไว้สักคนหนึ่งเพราะแน่นอนเจ้าของธุรกิจต้องมองในเรื่องของแผนธุรกิจมองในเรื่องของยอดขายไปนะครับหลังบ้านก็ต้องให้ ไอ ที หรือ Admin เป็นคน Operate ซึ่งก็มีอยู่สองแบบนะครับปัจจุบันเราจะให้ outsourcing คนข้างนอกดูแลระบบเราไปเลยแบบนั้นก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือจ้าง ไอ ที Admin ไอ ที Operate เพื่อที่จะมาดูแลระบบของเราเพราะว่าขั้นตอนการดูแล maintenance ระบบหลังบ้านเนี่ยปัจจุบันเองก็มีความซับซ้อนเราก็ต้องมีคนบริหารจัดการหรือคนดูแลให้อย่างน้อยสักหนึ่งตำแหน่งหรือหนึ่งคนก็ยังดีอันนี้คือการเตรียมการเบื้องต้นนะครับสำหรับที่เราเองเนี่ยจะเริ่มธุรกิจ SME หรือ Startup แล้วก็วางระบบ ไอ ที เนี่ยก็ต้องมีขั้นตอนประมาณนี้ episode ถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์หรือ component ต่างๆที่จะต้องมีไม่ว่าเราจะให้บริการระบบที่อยู่บนคลาวด์หรือให้บริการระบบที่อยู่บน On Premise ว่าเอ๊ะในระบบ ไอ ที Infrastructure จริงๆแล้วเนี่ยต้องมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวจะไล่ list ให้ใน episode ถัดไป และแน่นอนครับหากใครชอบเรื่องราวของ ไอ ที แบบเจาะลึกฟังง่ายๆสบายๆแบบนี้อย่าลืมติดตาม Avery ไอ ที Tech ได้ทุกๆช่องทางเลยนะครับเพราะเรื่อง ไอ ที อยู่รอบๆตัวคุณครับผม